โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Pokemon tcg Pocket กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกิจกรรม ที่กำลังจะมาเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าอาทิตย์นี้เนี่ยเกม Pokemon Card tcg Pocket ของเราจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจเข้ามาบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับ ตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับ กับกิจกรรมฟาร์มการ์ด promo นะครับเซตที่สองนะ ใครที่ยังไม่เคลียร์เพื่อนๆก็ยังเหลือเวลาอีกประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ ที่จะเก็บการ์ด promo ห้าใบซีรีส์ที่สองนี้ได้นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆเล่นเนี่ยเอาจริงนะ ยังไงก็ทันเพื่อนๆ อาทิตย์เดียวเนี่ยยังไงก็ทันนะครับ ถ้าไม่ดวงซวยจริงๆ ผมว่าเพื่อนๆน่าจะได้ครบแน่นอนคนละสองใบนะ และสำหรับตัวผมเองนะครับ เดี๋ยวขออวดนิดนึงนะ ก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลกิจกรรมนะครับ ก็นี่เลยครับ บอกเลยว่าผมนั่งฟาร์มแบบ <laughs> เอาเป็นเอาตายมากเพื่อนๆ เพื่อที่จะหาการ์ดบานะ promo นะ ซึ่งตอนนี้ผมก็สามารถเก็บใส่ไฟล์ได้ครบ สามสิบ ใบแล้วนะครับ และถ้าลองมาดูตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด สามสิบสอง ใบเพื่อนๆ แล้วก็เก็บครบ เก้า ภาษาด้วยนะ นี่เลย ผมก็พยายามไปเก็บมาให้ครบนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเหลืออีกหนึ่งสัปดาห์นะ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ว่าจนจบกิจกรรมเนี่ยผมจะได้บานะอันนี้กี่ใบนะครับ ส่วนการ์ดใบอื่นได้เท่าไหร่บ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ตามนี้เลย rate เนี่ยเอาจริงมันก็สำหรับกบกับบานะเนี่ยต้องบอกว่าใกล้กันเลยนะ ต่างกันแค่ใบเดียวนะครับ ส่วนอีกสามใบที่เหลือนะครับ Ghost Evoque แล้วก็ปูลินเนี่ยเฉลี่ยทั้งสามตัวเนี่ยได้ประมาณเกือบเกือบหกสิบใบนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมบานะ promo จบไปนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมอัปเดตของสัปดาห์นี้ดีกว่าว่าจะมีอะไรมาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยครับกิจกรรมแรก Wonder Pick Event Part ที่หนึ่งนะครับ โดย Wonder Pick Event รอบนี้การที่จะมาให้เราสามารถเก็บได้เนี่ยก็จะเป็นน้องฟูจิกิดาเนะกับน้องคอยนะครับสองตัวนี้ระยะเวลากิจกรรมก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่หกน่าจะบ่ายโมงนะอยู่ไปทั้งหมดสองสัปดาห์นะเพื่อนๆจนถึงวันที่ยี่สิบนะครับสำหรับความสามารถของการ์ดทั้งสองใบนี้นะครับต้องบอกว่าเหมือนเดิมนะเพื่อนๆไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับที่เปลี่ยนเนี่ยก็เพียงแค่ art เท่านั้นนะพูดง่ายก็คือเหมือนเป็นการ์ดทางเลือกนะครับใครที่ชอบ art style เหล่านี้ก็สามารถมาเก็บใช้กันได้นะสำหรับข้อมูลกิจกรรมอีเวนต์นี้มันจะมาในรูปแบบของ bonus pick นะครับซึ่งไอ้ bonus pick ของอีเวนต์อันนี้เนี่ยจะมีโอกาสเกิดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ร้าน Wonder Pick มันถูก refresh นะครับและไอ้ร้าน bonus pick อันนี้มันก็จะมีเวลาอยู่ตั้งแต่ สามสิบ นาที ไปจนถึง สี่ ชั่วโมงหลังที่ปรากฏขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากพลาดตรงนี้เพื่อนๆก็อาจจะต้องพยายามเข้ามาบ่อยนะ เพราะว่า Bonus Pick เนี่ยมันเป็นร้านที่เราสามารถสุ่มได้ฟรีไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับ แล้วก็กลับมานิดนึงในส่วนของร้าน Lucky Pick นะครับ อันนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ Stamina สอง Stamina ในการสุ่มนะครับ โดยจะมีโอกาสเกิดเพียงแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น หลังจากที่ร้านใน Wonder Pick มันถูก refresh นะครับ แล้วก็ของในร้านมันก็จะประกอบไปด้วยการ์ดแค่ สอง แบบเลยครับ จะมีดาเนะกับคอยนะครับผสมกันรวมแล้ว ห้า รางวัลนะ หรือพูดง่ายๆก็คือการันตีเลยนะครับว่าเพื่อนๆจะได้การ์ดพิเศษ สอง ใบนี้อย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนนะ และสำหรับเวลาอยู่ของร้าน Lucky หรือว่า Chancy Pick เนี่ยมันก็จะอยู่เท่ากันเลย เริ่มตั้งแต่ สามสิบ นาที หรือถ้านานสุดเนี่ยก็จะอยู่ได้ถึง สี่ ชั่วโมงนะครับ อ่ะโอเคก็สำหรับรายละเอียดของร้านค้าเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะ แล้วก็แน่นอนนะครับมันก็จะมีภารกิจให้เราสามารถเก็บตั๋วเพิ่มเติมได้ด้วย แล้วก็นอกจากนี้ยังมีร้านค้าอีเวนต์ด้วยนะครับสำหรับร้านค้าอีเวนต์รอบนี้เนี่ยของที่เพื่อนๆแลกได้นะครับก็จะมีทั้งหมด สาม อย่างด้วยกัน มันก็จะเป็นเซตตีมบานะที่บอทใช้นะครับไม่ว่าจะเป็น Backdrop Cover ซองการ์ดนะครับเหรียญทอยอะไรพวกนี้นะ โดยสิ่งที่สามารถแลกได้นะครับใน part ที่ หนึ่ง ก็จะมีเป็น Backdrop ของบานะนะครับ Cover บานะอันนี้คือ Cover เอ่อ deck นะ cover deck ที่เวลาเราจัดนะครับ ใครที่อยากจะมาใช้ก็สามารถเปลี่ยนมาใช้ได้ แล้วก็จะมีเป็น Snow Crystal Backdrop หรือว่าเป็นเหมือนแบบเกล็ดหิมะธีมคริสต์มาสอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วน part ที่ สอง ที่จะมาเพิ่มเติมในวันศุกร์หน้า หรือวันศุกร์ที่ สิบสาม นะครับ จะเป็นในส่วนของที่เหลือทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นซองการ์ดนะครับ อันนี้คือซองการ์ดนะ กระดาน playmat แล้วก็จะมีเหรียญนะครับ เหรียญบานะด้วย โอ้โห บอกเลยว่าใครที่เป็นสายสะสมตระกูลดาเนะเนี่ย เป็นกิจกรรมที่โคตรห้ามพลาดนะแล้วก็ยังมีไอคอนบานะด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นชายดัตนะครับ ใครที่ตั๋วลดๆเนี่ยก็สามารถมาแลกเพิ่มเติมได้นะ อ่ะโอเค ก็ในส่วนของ Event Wonder Pick นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ และอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะมาในวันจันทร์ที่ เก้า นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมที่เก็บเหรียญตาพิเศษเพื่อนๆ อีเวนท์ที่ สอง นะ Genetic Apex เอส พี Emblem Event นะครับสำหรับระยะเวลากิจกรรมนะครับ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ เก้า ไปจนถึงวันที่ สิบหก นะครับ อยู่เพียงแค่ หนึ่ง อาทิตย์เท่านั้นนะ ก็สำหรับในส่วนของรายละเอียดอีเวนต์นะครับ เงื่อนไขรอบนี้จะแตกต่างจากคราวที่แล้วเพื่อนๆ ซึ่งบอกเลยว่า ถ้าใครที่แบบดวงดี ผมใช้คำว่าดวงดีแล้วกัน <laughs> เพื่อนๆก็อาจจะจบกิจกรรมได้เร็วนะครับ แต่ถ้าใครที่ดวงไม่ค่อยดีเนี่ย ก็อาจจะต้องใช้เวลาเล่นหน่อยนะ เพราะเหรียญตารอบนี้มันจะมีสี่เหรียญนะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่จะได้ขั้นแรกคือเพื่อนๆจะต้องชนะ สอง ครั้งติดกัน ขั้นที่ สอง ระดับบรอนซ์นะครับ เพื่อนๆจะต้องชนะ สาม ครั้งติดกัน ส่วนขั้น silver ระดับที่ สาม เพื่อนๆจะต้องชนะ สี่ ครั้งติดนะครับ แล้วก็สุดท้ายขั้น Gold นะครับ เพื่อนๆจะต้องชนะ ห้า ครั้งติด ถึงจะสามารถได้มาครอบครองนะครับ และในส่วนของภารกิจก็จะมีภารกิจเพียงแค่ สอง รูปแบบนะครับ ภารกิจแรกจะเป็นภารกิจเข้าร่วมนะครับ ขอเพียงแค่เพื่อนๆเข้าร่วมเล่นครบ สิบ เกมนะครับ ก็จะสามารถได้รับนาฬิกาทรายที่เอาไว้ใช้เปิดซองการ์ดนะครับ รวมแล้ว ยี่สิบสี่ อันนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นภารกิจที่เพื่อนๆจะต้องทำการชนะนะครับ เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง ครั้งสูงสุด ห้าสิบ ครั้งนะครับ ก็จะสามารถรับชายดัตเพิ่มเติมได้เริ่มต้นที่ ห้าสิบ อัน ไปจนถึง สองพัน ชิ้นเลยครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปอัปเดตกิจกรรมสัปดาห์นี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ย้ำอีกครั้งนะสำหรับกิจกรรม promo บานะเนี่ยเหลืออีกเพียงแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นนะเพื่อนๆ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ผมไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดที่สุดแล้วนะ เพราะว่ามันมีโอกาสได้การ์ดพิเศษนะครับที่ความสามารถเนี่ยไม่เหมือนการ์ดปกติอยู่ด้วยนะ เพราะมีเพื่อนผมนะครับตอนที่กิจกรรม promo เซตที่หนึ่งมาเนี่ยเขาเก็บไม่ทันนะ แล้วตอนนี้เนี่ยมานั่งเสียดายมากนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวผมส่งท้ายด้วยการเปิดซองแล้วกันมาหนึ่งซองครับ ก็สำหรับตอนนี้นะครับเอ่อเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มี deck พร้อมเล่นแล้วเนี่ยบอกเลยว่านาฬิกาทรายเนี่ยเพื่อนๆเริ่มเก็บกันได้แล้วนะ เพราะอีกเท่าไหร่อ่ะอาทิตย์กว่านะครับมันจะมีแพ็กการ์ดเสริมนะครับของซีรีส์หนึ่งซึ่งมีข่าวบอกมาว่าไอ้การ์ดเสริมเนี่ยอาจจะมีการ์ดใหม่ถึง เก้าสิบ กว่าใบเลยนะอยู่ในแพ็คนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเล่นการ์ดใหม่เพื่อนๆก็เริ่มดองนาฬิกาทรายกันได้แล้วนะอ่ะก็มาครับ จบด้วยเปิดซองไปเลย โอเคครับ เกลือเรียบร้อยนะอ่ะก็คลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้โห เรียบร้อยนะครับ เกลือจัด บ๊ายบายครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと、悩むのはもうやめた。さ。